สวัสดีครับ วันนี้ช่อง HuaHin Life and Home ก็จะนำพา ทุกท่านมาชมที่ดินแปลงใหญ่อีกหนึ่งผืน บนอำเภอทับสะแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บนพื้นที่ดินขนาด ยี่สิบแปด ไร่ ซึ่งตรงนี้เป็นโอกาสสำหรับผู้ที่สนใจลงทุนหรือมองหาที่ดินทะเล ติดทะเลที่สวยๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในทำเลที่มีศักยภาพสูงครับ ใกล้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองน้ำขาวเพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ การเดินทางสะดวกสบายนะครับ เพราะว่ามีถนนคอนกรีตกว้าง หก เมตร อยู่หน้าแปลงที่ดินเลยนะครับ รถสามารถเดิน สวนกันได้อย่างสบายเลยนะครับ การเดินทางเรามาเดินเดินทางมาทางถนนเพชรเกษมนะครับ สังเกตร้านอาหารครัวคุณต้น นะครับ ทับสะแก ซึ่งทางเข้าจะอยู่ ตรงข้ามกับ ร้านอาหารครัวคุณต้นเลยนะครับ เดินทางเข้ามาเพียง สองจุดห้า กิโลเมตร ก็จะถึงที่ดินแล้วนะครับ บริเวณรอบๆที่ดินมีสถานที่สำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชายหาดทับสะแกนะครับ ซึ่งเป็นหาดที่เงียบสงบ เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ หรือว่าจะเป็นสถานีรถไฟทับสะแก ซึ่งเราเดินทางมาจากกรุงเทพก็สะดวกสบายเลย สามารถเดินทางลงมาที่สถานี ทับสะแกตรงนี้เราก็ เดินทางมาที่ดินไม่ไกลมากนะครับ มีหาดแหลมกุ่มนะครับ เป็นจุดชมวิวที่พระอาทิตย์ขึ้นสวยงามมาก นะครับ มีวัดเก่าแก่โบราณบรรยากาศร่มรื่นก็คือวัดทางสายนะครับ แล้วก็มีโรงพยาบาลทับสะแกซึ่ง อยู่บริเวณอยู่ใกล้เคียงนะครับ เป็นการรองรับการอยู่อาศัยระยะยาวนะครับ ได้อย่างดีทีเดียวนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะกับการลงทุนหลากหลายรูปแบบครับ เช่น การสร้างรีสอร์ทหรูติดทะเล พูลวิลล่า บ้านพักตากอากาศ หรือว่าโครงการสุขภาพ รีทรีตพวกโยคะต่างๆ ก็เหมาะสมครับ หรือว่าจะเป็นคาเฟ่และร้านอาหารริมทะเล ที่ดินแปลงนี้คือโอกาสทองของคุณนะครับ เป็นที่ดินติดทะเล ยี่สิบแปด ไร่ในราคาสุดพิเศษเพียงไร่ละ สามจุดห้า ล้านบาท อย่าพลาดนะครับ โอกาสนี้ เป็นโอกาสที่ดีมาก สนใจสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก แปด หรือสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก แปด แปด ขอบคุณครับ